สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวกล้องติดปืน Bushnell นะฮะยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะฮะที่ขายดีมากเลย ผมขายเดือนหนึ่งหลักร้อยตัวนะ เดือนหนึ่งอะครับหลักร้อยตัวเลยก็คือตัวนี้เลยนี่นะฮะ Bushnell 6-24x50 AOE นะครับผม จะเล็งอยู่อย่างนี้นะครับ จะเล็งในตัวนี้เลย ตัวนี้มีไฟแดงเขียวนะฮะ มีสีแดงสีเขียวปรับโหมดไฟได้นะฮะ เส้นเล็งเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นกากบาทนะครับ มี mil dot ตรงกลาง แล้วก็มีขีดล่างด้วยนะครับ ไว้ยิงเผื่อ นี่นะครับ ตัวกล้องนะครับ ก็จะมีตัวกล้องนะครับ มีท่อบังแสง ขาจับหนึ่งคู่นะฮะ แล้วก็ฝาครอบกล้องหน้าหลังนะครับ แถมครบเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องกล้องกันนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ ก็มีขนาดที่มีความยาวอยู่นะครับ เพราะมันเป็น 24 เท่า ซูม 24 เท่าก็ระยะเท่าไหร่อ่ะ10 ถึง 200 เมตรเลย ตัวนี้ซูมไกลมากเลยนะครับ ไกลมากเลยนะฮะ หน้าเลนส์กว้าง 50มิลลิเมตรตัวหน้าเลนส์เนี่ย 50มิลลิเมตรนะครับ 5 เซนนะครับ ใส่ท่อบังแสงได้นะครับ เวลาใส่ท่อบังแสงอะเราหมุนในตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตัวเนี้ย ข้อเนี้ยหมุนออกก่อนถึงจะใส่ท่อบังแสงได้นะครับ มีปรับหลาหน้านะครับ แล้วก็มีปรับตาหลังด้วยนะครับ ไฟเปิดตรงนี้นะฮะ หมุนไปเรื่อยๆนะฮะ เปิดปิดไฟนะหมุนไปเรื่อยๆ แสงไฟแดงเขียวก็สลับโหมด แล้วมันก็จะดับเองนะครับ เวลาถ่านหมดก็ใส่ถ่านได้นะฮะ เอาเหรียญบาทไขตรงเนี้ยนะฝาไขฝาออกใส่ถ่านเปลี่ยนถ่านได้ ซูมนะฮะ ซูมได้นะครับ เป็นปรับในนะฮะ เปิดฝาปรับนะฮะ ก็คือเปิดฝาก่อนแล้วค่อยปรับ ผมเปิดให้ดูนะ นี่นะครับ ปรับด้านในนะฮะ นี่คอท่อมาตรฐาน 25มิลลิเมตรหรือคอท่อ 1 นิ้วนะฮะ ความยาวกล้องก็อาจจะยาวซะหน่อยนะฮะ นี่คืบมือผมก็ประมาณคืบครึ่ง ก็ประมาณสัก 15 นิ้วได้นะครับ กล้องยิงไกลต้องบอกก่อนนะพวกกล้องยิงไกลๆเนี่ยความยาวก็จะยาวอยู่แล้วนะครับ <coughs> ความหนักก็กลางๆนะครับ แต่ก็ไม่เบานะฮะกลางๆไม่เบาไม่เบานะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้องแบบยิงระยะไกลนะครับ ขายดีมากนะ ติดปืนลมลูกกด PCP ได้หมดปืน 8 มิลนะฮะได้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างแถมครบนะครับ ตัวจริงสวยและงานเนียนมาก ตัวนี้ขายดีนะครับ เป็นตัวท็อปของ Bushnell ที่ผมขายเลยนะครับ เนี่ยนะครับ Bushnell ตัวท็อปเลยนะครับ สนใจก็โทรหาทักหากันได้นะครับ สินค้ามีตลอด ราคาก็พันกลางๆ จะโอนเงินก็ได้ เก็บเงินปลายทางก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ